โรนัลโด บูโน่ แม็กโทมิเน่ส่งให้โรนัลโด ยิง โอ้โห อีลังกา โอ้ย โคตรน่าเข้า เอ้า เฮ้ย จาน ลูกนี้โดนลูกโทษได้ไงวะ สวัสดีครับ GGenjoy ครับ
Check this out.
ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมบอกเลยครับผมตอนนี้นะ ผมได้ทำคอร์สสอนตัดต่อและคอร์สสอนการทำ YouTube นะครับผมคือบอกละเอียดยิบบอกทุกเม็ดเลยนะครับ ทั้งคอร์สคอร์สสอนตัดต่อเนี่ยคือผมสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะ ผมไม่การันตีเลยคุณเรียนจบเนี่ยคุณสามารถเอาไปทำเป็นอาชีพได้เลยครับผมการันตีเลยและคอร์สสอนทำ YouTube นะครับเป็นเคล็ดลับหลาย ๆ อย่างที่คุณอาจไม่เคยรู้ ช่องใหญ่ ๆ เขาก็ใช้เคล็ดลับนี้ในการทำ YouTube กันนะครับผมถึงจะประสบความสำเร็จมีคนดูเยอะมียอด Subscribe เยอะนะครับผมยังไงนะครับผมฝากด้วยนะครับสำหรับคอร์สตัดต่อนะครับผมนักเรียนนักศึกษาราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับบุคคลทั่วไป เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผมคอร์สสอนทำ YouTube ก็ราคาเดียวกันครับผมนักเรียนนักศึกษา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็คนทั่วไป เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับแต่พิเศษสุดๆนะครับถ้าคุณซื้อ สอง คอร์สรวมกันเนี่ยผมคิดราคาพิเศษเลยครับแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับผมเออยังไงฝากด้วยนะครับ คลิปในวันนี้นะครับโอ้โหเป็นคลิปที่ผมจะเอา FIFA ยี่สิบสอง นะครับมาทำนายผลคู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างแอตเลติโก มาดริดเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งบอกนิดนึงว่าอ่าคลิปอันเนี้ยผมตัดออกมาจากที่ผมเคยไลฟ์สดออกไปแล้ว แต่ว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้ดูนะครับ วันนี้เลยเอามาให้ดูกันแบบเต็มๆอีกทีหนึ่งเลยนะครับนะครับผม ก่อนรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย เราไปดูกันในเกมดีกว่า
Ahead that we all should enjoy. Good evening, everyone. We're at the Estadio Metropolitano here in the Spanish capital, Madrid. I'm Derek Ray.
มาครับผมวันนี้ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก <coughs> รอบน็อกเอาท์นะครับผมแอตเลติโก มาดริดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งเกมนี้นี่เป็นอะไรที่บอกว่าน่าจะดุเดือดและเผ็ดมันกันมากๆนะครับ อ่าเฮ้ยโหอีแลงก้าลงมาเลยผมบอกแล้วเห็นว่าว่าว่าแม่งแบบดึงอึงอิงความจริงจัดๆอ่ะ คือในเกมมันมันอิงความจริงจัดๆอ่ะอีแลงก้าได้ลงอ่ะ <laughs> ซึ่งพลังในเกมอู้ พลังในเกมจะ work ไหมวะเนี่ยอีแลงก้าโอเคครับผมมา ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนนี้ แอตเลติโก มาดริดครองบอลครับผม มาเอาจริงผมก็ไม่ค่อยรู้จักชื่อเยอะมากเท่าไหร่นะจะพยายามให้เต็มที่ครับผมเดอปอล เลอแม เดอพอล โอ้โหตอนนี้แอตมาดริดบุกเลยครับเจ้าฟิลิก โซเลสเอาครับแมนยูโต้กลับ โรนัลโดซานโช ดาโลครับผม เฟส แม็กโทมิเน เออ บูโน่ เอ้ย แมนยูเล่นกันเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เอาไปเล่นไป เอาดิ เออ แผนนี้ได้อยู่นะ <coughs> ซานโช โอ้โห ซานโช โดนเบียดแย่งไปนะครับ <coughs> ไป ฟึบ เรแม่ เจ้าฟิลิป เออหือโซเลสลุยโซเลสลุยโซเลสส่งกับฟิลิป ไง ขอเรียกเอาโอ้โห เอาไม่ยิงไม่ยิง โกเก้ เจ้าฟิลิปเอาวารานแย่งได้ครับผมอืมไปเดโต้กลับอีเลนกาอีเลนกามึงมาจากไหนเนี่ย ไม่ต้องอิงขนาดนั้นก็ได้ความจริงอ่ะโอ้โห พลังมันไม่ได้ไม่ไหวมันสู้ไม่ได้โรนลโดโรนัลโดเอาโรนลโดโชว์ฟอร์มโอ้โห เล่นโคตรแรง ถือว่าถือว่าแมนยูนี่ไม่ไม่ได้รับเหมือนกันนะเออ <coughs> ไปต่อไปครับผม เดือดเป็นเกมที่เดือดมาก มา โกเก้ ตอนนี้ทีมตามหมีก็ค่อยๆขยับขึ้นมาโอ้โหจ่ายบอลเสียนะครับผมเป็นโคเรียนี่ตามไม่ทันนะอเล็กเทอร์ลิสครับ อืม อย่าฝัดนะครับผมน้องหนึ่งสี่หนึ่งแปดทีวีนะฮะอย่าอย่าอย่าเพิ่งฝัดข้อความนะครับเออเราดูไปพร้อมๆกันนะครับผม ดูไปสนุกสนุกพร้อมๆกันนะอย่าฝัดข้อความนะครับ มา บูโน่ครับผมอีลันกา อีลันกาส่งให้บูโน่โอ้โหจ่ายให้โรนลโดเอ้ย เกือบได้เอ้าอู้ แม็กโทมิเน่ยิง <laughs> ยิงหรือส่งคืนครับเนี่ย นี่ยิงหรือส่งคืนโก มา แอดมาดริดก็บุกขึ้นมาต่อเนื่องครับเอ้ยแมนยูเอาจริงทรงดีนะเนี่ยบอกเลยว่าทรงดีนะ เอาชีวิตจริงขอให้เล่นแบบนี้นะเออ ยูฟ่าฟาวเดชั่นนะครับผมอ่าโอเคป้ายโฆษณาโคตรเหมือนจริงเลย <coughs> ไป เจ้าฟิลิป ฟึบแล้วมาโอ้โห วารานครับเล่นดาโลมาแมนยูโต้กับซานโช ไปแม็กโทมิเน่ อืม
Atletico regaining possession.
ลุยส์โซเลส คอเรีย ไปครับโกเก้
Koke.
โซเลส ส่งต่อกอเรีย
Correa.
โซเลส
Correa.
กอเรีย เจ้าฟิลิป
Joao Felix.
โอ้โหกอเรีย
Well, he made that interception look routine.
นี่มึงจะเลี้ยงมึงจะเลี้ยงเข้าโกเลยไงวะไม่ยอมยิงเนี่ย ป้าบอจริงเชียวไปครับผมบูโดแฟนเนสส่งต่อให้อีเลนกาไปแล้วตัวจี๊ดตัวจี๊ดเดี๋ยวลูกตัวจี๊ด
Space on the wing.
นี่เลี้ยงแล้วเหรอเนี่ย
Promising possibilities.
โอ้โหมาดิทีเด็ดโอ้บอก
Losing
บอกแล้วว่าอีเลนกาตัวจริงเขาอาจจะเล่นได้แต่ในเกมพลังมันสู้ไม่ได้ โอ้ย ฟีฟ่าก็เนาะเล่นเอาแบบอิงชีวิตจริงจัดๆเลยไง <coughs> มา เอาละครับผมตอนนี้แอดมันเหล็กขึ้นมาแล้ว ฟึบ โอ้โหส่งเจ้าฟิลิปเจ้าฟิลิปไม่ผ่านวาลานะวาลาในเกมบอกเลยว่าโหดนะครับไม่ใช่ผ่านกันง่ายๆนะลาเฟลวาลาน่ะ
Bruno Fernandes.
ไป
It's a fine
ต่อที่ซานโชซานโชซานโชไปยังไงส่งโรนัลโดโรนัลโด
move in the making. Ronaldo.
บูโน่ บูโน่ตรงกลาง
Forward effectively.
เรียกขึ้นมาโรนัลโดโอ้โหยิงติด
Just the tackle that was needed.
ติด
Well, that attack going up a dead end, and the keeper has the ball.
กอเลอาใช่ไหมเอาอ่านว่าคอเลอาเหรอโอ้โหขอโทษครับผม คอเลอานะโอเคพี่ฟังเสียงจากคนภาคฝรั่งไง มันบอกคอเลียคอเลียอย่างเงี้ยอ๋อก็คอเลอาได้เหมือนกันโอเคโอเคขอโทษทีครับ โซเลสไป เริ่มมา
Lemar
เริ่มมา เริ่มมามีดาโลไล่อยู่โอ้ดาโลเอาไม่อยู่ว่ะ
Cuts in from the flank.
เจ้าฟิลิปว่ะโหยตัวนี้นี่ตัวจี๊ดเลยนะ
Joao Felix.
ฟึบโอ้โหดีโก้ดาโลครับผม
Well, nothing comes of it. It looked promising.
โอเค ตอนนี้ถือว่าได้อยู่นะซานโชมาเฟส แม็กโทมิเน
McTominay.
ไปต่อให้ซานโชมีขวา โอ้โหลีลาเอ็ดเคลีลาเกิน
Giving the ball away.
ลีลาเกิน สวัสดีคนที่มาดูใหม่ด้วยนะครับผมมาดูพร้อมๆกันนะอันนี้ใครที่มาดูตอนนี้อยู่เราเป็นการทำนายเกมของแมนยูกับแอตเลติโกมาดริดนะ ดูไปพร้อมๆกันเลยว่าสกอร์มันจะเป็นยังไงนะครับผม
Fred.
พี่ทายสกอร์แมนยูนัดหน้าหน่อยครับนี่ไงนี่นี่กำลังทายเลยนี่แหละเนี่ยกำลังเตะเลยนัดหน้าแมนยูจะเจอแอตมาดริดนะ เนี่ยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโอ้โหโรนลโดชากหลุดไปแล้ว ทรงโอ้โห
Read that brilliantly. Gets his glove on.
ปาดเข้ามาไม่มีตัวซ้ำ
Just wanted to get it out of there.
ไปลาเฟลวารานครับ แม็กโทมิเนเฟส
Bruno Fernandes.
บูโน่ เฟร์นันเดส
Passing it around with authority.
บูโน่ เฟสโอ้โหโรนัลโด
Well, that takes the wind out of
ทำชิ่งกันพลาดเลยทำชิ่งกันพลาดเลย ไปโอ้โห
First half story has been told then here at the Estadio Metropolitano.
ครึ่งแรกแล้วครับผม เสมอ พี่อยากได้ใครมาคุมแมนยูแทนลังนิก เอาจริงๆแล้วถ้าเกิดถามพี่นะ พี่อยากได้เวลูนี่ว่ะ แต่ว่าเข้าใจแหละว่ามันยังไม่ถึงนะ ตอนนี้ใครก็ได้อะ เออ บอกตรงเลือกใครก็ได้นะ อ่ะ เรามาดูครึ่งหลังกันต่อดีกว่าครับผม
Second half of this Champions League semi-final first leg underway.
มา ไปต่อกันเลยครับผม แม็กโทมิเน มา
Atletico have it once again.
ไปแล้วครับผม เจ้าฟิลิก ใช่ เทนฮากก็โหดนะ
Pierre de Paula.
เทนฮากก็โหด เล่นในคอมหรือ พี เอส ห้า ครับ พี เอส ห้า ครับผม พี่เล่นใน พี เอส ห้า นะ โอเค
Magnificent defending.
ดีครับพี่ชาย เพิ่งดูคลิปกิน
Well, the counter chance looks very real.
หม่ำเมืองพลมาขอบคุณมากเลยนะครับ
Will they profit from this situation?
เทนฮากของอาแจ็คเก่งนะ ใช่ เทนฮากของอาแจ็คเก่งจริง
Counter-attack that went nowhere.
พี่เล่นเปสไหม พี่ไม่ได้เล่นเปสนะครับ รู้สึกว่าเปสช่วงหลังๆเนี่ยสู้ฟีฟ่าไม่ได้เลยนะ
With the pass here.
เออในหลายๆมุม เอาแล้วจะโดนไหมแมนยู
Puts them ahead.
แมนยู มันโอ้โหแอดแมนลิงมึงก็ไม่ยิง มึงจะเลี้ยงเข้าโกเลยไงวะ โซเลส นั่นไง ไม่ยิง โซเลส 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 โอ้ย โกเลีย โกเลีย โอ้เห็นไหม ไม่ยอมยิง นู่นน่ะ แม่งจะเลี้ยงเข้าโกเลยมั้ง ไอ้งามไส้ แมนยูยังรอดไปอยู่นะ อืม ซันโช โอ้โห ไปแล้ว ซันโชไปแล้ว
On and on he goes,
ซันโชไปแล้ว โอ้โห
but really sticking to their task defensively.
มันไม่อิงความจริงเพราะแม็กทอมออกบอลแรกไม่เป็น อ่า ไอ้คำว่าอิงความจริงของผมเนี่ย มันก็คือตัวผู้เล่น นั้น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  แต่ว่าด้วยค่าพลังของนักเตะหลายๆคนอ่ะ มัน
An alert intervention.
เวอร์ บางทีในเกมมันเวอร์เกินไป ตัวที่เก่ง ตัวที่น่าจะเก่งก็ไม่เก่ง ตัวที่ไม่น่าเก่งก็ดันเก่งอะไรเงี้ย มันก็เป็นเกมอะเนาะ อ่ะครับผม มา ไป
Decent this from United.
ต่อ โรนัลโด โรนัลโด บูโน่ บูโน่ โอ้โห ไม่เสียบอลหน้าเขตโทษนะครับ อือหื
But he's won the ball.
อ
Well, let's see what they have in store for them on the break.
มา ต่อครับผม ไป
Suarez.
เอ้ย นาทีหกสิบแล้ว เหลืออีกสามสิบนาที โอเค โอ้นี่แมนยูใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย คิดว่าเอาอยู่นะ คิดว่าเอาอยู่นะ แอตมาดริดครองบอลและบุกเยอะกว่านะครับผม แมนยูแทบไม่ค่อยมีโอกาสเลย
And taking it away.
มา ต่อไป
Suarez.
อ่า มีน้องบอกว่าแต่ก็กลัวเทนฮากเข้าระบบพรีเมียร์ลีกไม่ได้ เพราะว่าลีกฮอลแลนด์มันไม่เหมือนพรีเมียร์ใช่ครับ
For the cross.
ผมก็คิดเหมือนกัน พรีเมียร์นี่แม่งโรคจิตมากๆเลยบอกให้
It comes to absolutely nothing.
มา ดูมากันต่อครับผม ไป เฟส เฟส โอ้ย เฟสโดนแล้ว แล้วโดน แย่งตรงนี้
Pressing high to win the ball.
จ่ายมา เด เคอาร์
And the keeper will happily collect that one.
รับได้นะ ครับผม มา ดูไปพร้อมๆกัน โคตรเดือด ฟึบ
Cristiano Ronaldo.
ไปต่อครับผม
United might be able to get in.
เอเลนกา ส่งให้บูโน่โอ้โหบูโน่จ่ายติด
Class defending.
ถือว่าแอตมาดริดนี่กองหลังโคตรเหนียวเลยนะเหนียวแน่นเลยนะ เออ
Lemar.
ไป
Joao
นี่เขาก็ขึ้นเกมบุกเยอะหรอแล้วบนหลุดแล้ว โคเรีย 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 โอ้โหอเล็กเซอริสครับเก่งมาก
Tackle, and the outcome is a corner here.
Well, this is a big moment, and don't these fans know it?
มา มา นาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะครับผมตอนนี้อืม แอตเลติโกมาดริดได้ลูกเตะมุมครับ
It is an Atletico substitution.
อ่ามีการเปลี่ยนตัวแล้วแล้วมาออกนะครับผมคาร์ลโซคาร์ลสโกเออ ยันนิคคาร์ลสโก ลงมานะครับ รอดูกันมาเปิดเตะมุมเข้ามา
Comes.
โอ้โหแมนยูสกัดเอาไว้ได้นะครับ พี่จะดูไหมครับคู่นี้แต่จริงดูแน่นอนครับผมไม่พลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ ดูเสร็จแล้วก็เดี๋ยวพี่จะทำคลิปเป็นรีวิวหลังเกมให้ดูด้วยนะรอติดตามได้เลยดูตีสามบอลจบตีห้าก็นั่นแหละ บอลจบปุ๊บถ่ายคลิปต่อลงเช้าเลยโคตรเดือดบอกเลยโคตรเดือด อีลันกา โรนัลโดบูโน่
Final pass.
แม็กโทมิเน่ส่งให้โรนัลโดยิงโอ้โห อีลันกาโอ้ยโคตรน่าเข้า โรนัลโดมีโอกาสยิงแบบสวยๆเลยนะหลุดไปนะครับผม โคตรน่าเข้าลูกนี้บอกเลย โคตรน่าเข้า อ้าว มีภาพช้าให้ดูไหม มีภาพช้าให้ดูไหมไม่มีภาพช้าให้ดูด้วยอ่ะ โอ้
And here's a change now for Atletico.
ตอนนี้เปลี่ยนตัวนะครับแอตมาดริดเปลี่ยนอีกคนแล้วเจ้าฟิลิปออกนะครับส่งอองตัวกิสมันลงมานะตัวนี้ตัวทีเด็ดเลยนะตัวกิสมันนี่ถ้าเต้นอย่างนี้เลย กิสมันหน้าโคตรเหมือนหน้าเหมือนมาก โอเคมาต่อครับผม บูโน่โอ้ ตอนนี้เหมือนแอตมาดริดคือเขาบุกอะบุกแบบบุกเลยอะโอ้หลุดไหมหลุดไหมไม่ทันโซเลส
Fine play there, waiting for support.
โซเลส มาโกเก้โกเก้โอ้โหอเล็กเซลิสอเล็กเซลิสแย่งโดนเตะมุมนะครับผม อุ้ย โคตรเดือดเหลืออีกสิบนาทีในเกมนะ บอกเลยว่าเป็นสิบนาทีที่แบบตื่นเต้นอะเร้าใจอะบอกเลยว่าเร้าใจอะ มา
It is an Atletico substitution.
อือหือ โห โคตรเดือดโคตรเดือด มา ใกล้แล้วครับผม
Over it.
ไปโอ้โห
A decisive clearance it was.
Griezmann.
ไปครับผม
Textbook defending inside the
แรดฟอร์ดลงมาแล้วนะตอนนี้นะ เป็นตัวทีเด็ดเลย แม็กโทมิเนยังอยู่นะ แม็กโทมิเน บูโน่ โรนัลโด เปิดให้แรดฟอร์ด แรดฟอร์ด โอ้โห ไม่กระชาก ไม่กระชาก โอ้โห นี่ลีลาโคตรดี เจ็ดเป็ด
Well, the fans are making
มึงจะลีลาไปไหนเนี่ย
They believe the winner's
อือหือ
needs a moment of inspiration for
ไปครับผม แอดมาดริดสวนอีกแล้วโอ้ตอนนี้โรนลโดลงต่ำเลยนะ เห็นได้ชัดเลยว่าโรนลโดลงต่ำมานะครับ วิ่งมาว่าโอ้โหไม่ไม่สุดว่ะ วิ่งไล่ไม่สุดว่ะ เอาละโซเลส ยังไง ยังไง โกเลีย โกเก้ โซเลส กิสมัน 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 โอ้โห กิสมันส่งติดวารานนะ ซึ่งวารานเดือด วารานเดือดเลยบอกเลยวารานเดือดนะ มา ทำไมไม่ยิงเลี้ยงอย่างเดียวอ่ะ นั่นนะสิ พี่ก็งงเหมือนกันว่ามึงไม่ยิง แอดมาดริดนะมึงจะเลี้ยงเข้าโกเลยหรือไง อ่า แมนยูเปลี่ยนนะครับ สกอตแม็กโทมิเนออกเอาเนมันย่ามาติดลงมาแทนนะครับผม น่าจะมาแพ็คโห แพ็คกองกลางกันหน้าโคตรเหมือนเลยว่ะ ไม่เคยเห็นมาติดในเกม เคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย เปิดเปิดเข้ามา โอเค โรนัลโดมงเคลียร์ออกไปครับผม โกเก้ โซเลส โอ้โห
Opportunity to deliver the cross.
ไป
Suarez.
โซเลส ยังไง นาทีบาปไหมเนี่ย นาทีบาปไหมเนี่ย ไม่ยิง มึงก็ยังไม่ยิง โอ้โห เอ้า
And the referee has pointed to the spot at a
เฮ้ย จาน
phase in the
ลูกนี้โดนลูกโทษได้ไงวะ
Well, no card handed out. He gets away with a
ขอดูเลย ขอดูเลย
A lot of referees,
อะไรครับเนี่ย
but I
ล้มไปเอง
no yellow card for me.
เฮ้ย อย่ามีนะ ของจริงจะมีเหตุการณ์แบบนี้นะ บอกเลยนะ ล้มไปเองนะเมื่อกี้ เห็นเห็นเลยอะ
This to open the scoring here.
โอ้โห เด เค อาร์ เซฟไม่ได้ นาทีบาปจริงๆ นาทีบาปจริงๆ เอ้ย มีภาพช้าให้ดูไหมขอดูภาพช้าก่อน ไม่เอาแบบนี้นะ คือ โอ้โห ถ้าโดน โดนจุดโทษนะด้วยลูกแบบนี้นี่ เซ็งเลยนะ
Well, here it is again.
เซ็งเลยนะ อ่ะ มาดูจุดโทษก่อนครับผม เด เค อาร์ น่าจะเดาทางผิดนะ ไม่ได้ขยับเลย โซเลสยิงดีมากๆนะครับผม ตอนนี้แอดมาดริดนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ อู้แต่ผมอยากดูจังหวะ จังหวะที่ได้อ่ะ มีให้ดูไหม ไม่น่ามีนะโห โซเลสพี่เหยินมาเลยดูฟันดิ <laughs> โอ้โห โซเลส ไม่เอานะ ของจริงไม่เอาแบบนี้นะเว้ย นาทีอย่างนี้ด้วยอ่ะ นาทีโคตรบาปอ่ะ นาทีเก้าสิบอ่ะยัดแค่
Moving again. What sort of response will we see from them now?
อะไรกันครับเนี่ย อ่ะทดเวลาสามนาทีครับแมนยู จะมีโอกาสบุกขึ้นมา โรนัลโด บูโน่ มาติป บูโน่ บูโน่ทำไงบูโน่ส่งโรนัลโดโอ้โหมึงไม่ยิงล่ะโรนัลโดโอ้ยมึงไม่ยิง มึงจะเลี้ยงเข้าไปโกเลยโอ้โห มีโอกาส มีโอกาสมึงไม่ยิงไอ้งามไส้และนี่แหละครับผมจบไปแล้วสำหรับแมตช์โอ้โหทำนายผลฟุตบอลด้วย FIFA ยี่สิบสอง นะซึ่งเอาจริงๆเลยนะ ผมขออย่างเดียวเลยว่าชีวิตจริงอย่าเป็นแบบนี้นะขอเลยว่าอย่าเป็นแบบนี้ซึ่งการโดนลูกโทษในลูกที่แบบว่าโง่มากมันแบบไม่น่าโดนเลยอะและในนาทีบาปนะในนาทีที่เก้าสิบนะทำให้แมนยูแพ้ไปนะครับผมแต่ว่ามันเป็นแค่เกมไงชีวิตจริงก็รอลุ้นกันได้ครับผมว่าจะเป็นยังไงนะใครจะไปรู้มันอาจจะเหมือนในเกมก็ได้นะซึ่งหลายๆทีที่ผมแบบทำนายผลด้วยเกมอ่ะมันออกมาเหมือนจริงๆด้วยนะเออแต่ขอให้ไม่เหมือนแล้วกันนะครับผม <laughs> เป็นอะไรที่โคตรมันนะครับผมอ่ะสุดท้ายแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปใหม่สวัสดีครับ